สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ภูลมโลก็คือจุดที่หนึ่งที่ผมขึ้นมา ก็เป็นลานวิวธรรมดา ก็คงมีคอยลอยคนมากางเต็นท์ ทางโน้นก็คือไร่กะหล่ำครับ จะให้ดู ภาพวิวไปไกลๆ ก็คือจุดวิว ทั้งหมดไร่กะหล่ำไม่น่าเชื่ออยู่บนเขาบนดอยมีหมู่บ้าน ก็เป็นบ้านชาวม้ง อันนี้คือจุดแรกก่อนที่ภูลมโลคือจุดที่สิบสองเดี๋ยวก็จะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆครับ ต่อครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภูลมโลแล้วนะครับ ส่วนต้นไม้ที่เห็นด้านซ้ายมือก็คือดอกพญาเสือโคร่งแต่เขาเพิ่งจะหล่น ใบเขายังไม่บาน สำหรับภูมิประเทศ ที่เพื่อนที่จะเดินทางมาก็ถนนก็ประมาณนี้แหละครับ ก็มีขึ้นลงขึ้นลงทางก็ประมาณลูกรังอย่างเงี้ย รถไม่แรงหรือรถไม่ ดีก็ คงจะไม่ขึ้นมั้ง เพราะมันเป็นทางลูกรัง อันนี้ก็คือจุดที่มาชมวิวของดอกพญาเสือโคร่งทั้งหมด แต่ตอนนี้เขายังไม่บาน ก็จะให้เห็นต้นด้านซ้ายนี้กำลังจะขึ้นกำลังจะบานอยู่สองสามต้น เขามาก่อนเพื่อนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูเส้นทางไปเรื่อยๆ ตลอดเส้นทางนี้ จะมีดอกพญาเสือโคร่ง ทั้งเกิดเองทั้งเขาปลูกไว้ครับ เต็มสองข้างทาง เดี๋ยวผมจะพาไปเรื่อยๆ ภูลมโลงนี้ ตัวเขตภูลมโลอยู่ในเขตของจังหวัดเลยเลยนะครับ แต่ทางขึ้นต้องขึ้นทางนครไทย สำหรับจุดชมวิวก็มีหลายจุด การขึ้นมา ก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งครับ อันนี้ก็คือกิโลที่ เขาเขียนบอกว่ากิโลที่หก แต่ตัวดูในตัวแผนที่ภูลมโลงอยู่ที่กิโลที่แปด แต่สองข้างทางก็เห็นเห็นเยอะละ ก็เกิดธรรมชาติก็มีครับ ปลูกก็มี สำหรับดอกพญาเสือโคร่ง ด้านซ้าย ก็เป็นทั้งป่าเลย เขาคงเป็นต้นไม้ที่เกิด ธรรมชาติมาก่อน แล้วก็พอดีดอกมันสวยคนเขาก็ มามโนทีหลังครับ ก็เหมือนพันไม้ชนิดอื่น ก็เป็นไม้พื้นเมืองของเขา สำหรับเส้นทางก็มีขึ้นขึ้นลงลงก็ สวยพอสมควร ทั้งหมด จุดทางเส้นนี้มีทั้งหมดสิบเก้าจุดที่เขามาร์กไว้ภูลงลงอยู่จุดที่แปดครับผมก็จะไปถึงแค่ตรงนั้น เพราะว่าห่วง เข็มน้ำมันก็ลงมาลึกกลัวว่าจะกลับออก ต่อไม่ถึงปั๊ม ก็ไม่ถึงก็งานเข้าขอให้ถึงหมู่บ้านกันแล้วกัน อาศัยชาวบ้าน ก็สองทางซ้ายขวาก็ จะเห็นแล้วเดี๋ยวผมจะไปให้สุด ว่าดูต้นไหนที่ออกดอกสวย ผมก็จะลงถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าได้มาถึงแล้ว ผมก็จะให้ดูดอกพญาเสือโคร่ง แต่เท่าที่ดู ก็เพิ่งจะเห็นปลีกใบหน่อยๆหนึ่ง ก็มีได้รอยเท้าไดโนเสาร์ด้วยข้างใน ถึงกิโลที่เจ็ดแล้วครับ โอ้ทั้งป่า ทั้งภูเขานี้ก็คือ จากกิโลที่หกมา เป็นดอกพญาเสือโคร่งทั้งหมดครับ ถ้าใครจะมาก็ช่วงที่มันบานไม่ผิดหวัง จุด แปลงดอกพญาเสือโคร่งอันนั้นก็น่าจะเป็นปลูกแล้วครับเขาห้ามปลูกกลางเต็นท์นอนข้างบนด้วย จุดชมวิวภูลมโลงผมไม่แน่ใจว่า ถ้าขึ้นไปจะสูงมากไหมเดี๋ยวผมจะไปทางนี้ก่อน จุดชมวิวนี้ ถ้าขึ้นไหวผมก็จะขึ้นครับ จะไปลงไปไม่รู้ผมไปถูกจุดหรือเปล่า แต่ตรงนี้ก็มีดอกฝ้ายแล้ว ก็มีทางรถไปผมก็จะไป อันนี้คือกิโลที่แปดกว่าจะถึงกิโลที่สิบเก้า ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว แต่ถ้ามีรถมาก็คงจะเห็นกันยากก็สรุปแล้วก็ มีทั้งเกิดเองตามธรรมชาติครับมีทั้งปลูก ก็ให้ดูเส้นทางไปเรื่อยๆก็จะให้ดูคลิปเส้นทางไป ก็ บางคนก็อาจจะ บอกว่า แค่เส้นทางอย่างนี้ก็ถ่ายมาให้ดู ก็มันเป็นเส้นทางท่องเที่ยวครับ ก็ทั้งภูเขา ทั้งหมดเลย ถ้าออกมาตอนออกดอกก็คงจะสวยงามมาก แต่ผมก็คงจะไม่ได้กลับมาอีก อันนี้คือสภาพของภูลมโล ถ้าใครจะมาก็มาได้ครับ ถ้ามีรถสวนกันแถวนี้ ถ้าหน้านักท่องเที่ยวมาคงจะ ขับรถก็เหยียบคลัตช์ไปด้วยแรงส่งก็ไม่มีสิน้องเอ้ยภู ข้างหน้าเขาบอกว่าเป็นแปลงปลูกว่างั้น มันใช่หรือ ดอกยังไม่ออก ทั้งหมดคือป่า ของดอกพญาเสือโคร่งครับ ก็ผมก็คงมาถึงจุดหมายแล้วแหละเขาบอกว่าอยู่กิโลเมตรที่แปดนี่ก็กิโลเมตรที่แปดแล้ว สำหรับจุดชมวิวทางโน้นผมก็คงจะไม่ได้ขึ้น ครับ ก็คงจะหาที่กลับรถ อันนี้คือกิโลเมตรที่แปด ทั้งหมดทางขวามือก็คือดอกพญาเสือโคร่งทั้งนั้น หาที่กลับรถแล้วก็จะขึ้นเลย ทั้งข้างหน้า ถามว่ามาปลูกใครปลูกเนาะคนที่ปลูกก็ได้รับอานิสงส์ขอให้ได้กุศลผลบุญ ที่มาปลูกไว้ให้ คนได้ดู จะหาที่กลับรถแล้ว ยิ่งลงไปยิ่งลึก ตรงนี้กลับได้ไหมเนาะ เดี๋ยวผมจะลองกลับแถวนี้ จะโยกเอา แม้แม้แต่โอกาสแตะเบรกยังไม่ได้เลย กลับไม่ได้ครับ แต่เบรกถอยถอยยังไม่ได้ ต้องหาทางพุ่งขึ้นมา หาที่กลับใหม่ ตรงนี้น่าจะกลับได้ อ่ะเสี่ยงดู ก็จะโยกอ่ะ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ไม่แน่ใจว่าข้างหลังไปได้ไหม สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝันตอนนี้ผมอยู่ข้างบนภูลมโลนะครับอยู่ในเขตจังหวัดเลย แต่ทางเข้าต้องเข้ามาทางภูหินร่องกล้าทางอำเภอนครไทย ขี่รถขึ้นมาจาก ภูหินร่องกล้าก็ไกลพอสมควรสิบสี่โลก็มาทางหมู่บ้านจากหมู่บ้านมาก็สิบแปดโลส่วนถนนก็ให้ตามดูในคลิปนะครับว่าผมถ่ายไว้แล้ว อันนี้ให้ดูจุดชมวิวจุด เขาหัวโล้นที่มองเห็นไกลๆคือวัดป่าภูทับเบิกครับ ก็ทางนี้ก็เห็นภูทับเบิกอยู่ไกลๆสำหรับจุดที่มีไอหมอกขึ้นก็เหมือนไอหมอกตลอดปีเมื่อวานขึ้นขึ้นมาก็อยู่ในดงหมอกเหมือนกัน หนาว สำหรับตอนนี้ผมจะ กลับลงไปแล้วก็สำหรับเส้นทางก็ ดูนะครับ ในคลิปผมจะไปต่อที่คลิปยาว ว่าการมาดูดอกพญาเสือโคร่งนี่ถนนหนทางเป็นยังไง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็คงจะประมาณเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าใครชอบการเที่ยวแบบลุยๆกันไปก็ ติดตามด้วย